สามสิ่งสำคัญที่รถหนึ่งคันต้องมี ก่อนไปฟังคลิปนี้ ฝากกดติดตามและกดหัวใจให้พิมพ์ด้วยนะคะ อย่างแรกนะคะนั่นก็คือประกันภาคบังคับหรือว่าพรบนั่นเองค่ะ เป็นสิ่งที่กฎหมายบังคับให้รถทุกคันต้องมี เพื่อคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ และหากไม่มีพรบจะถูกปรับด้วยค่ะ สอง ภาษีรถยนต์หรือที่หลายๆคนเรียกกันว่าป้ายวงกลม ซึ่งการที่เราจะต่อภาษีรถยนต์ได้นั้น เราต้องทำพรบก่อนนะคะ หากเราไม่ต่อภาษีแน่นอนค่ะว่าเวลาเราถูกเรียกตรวจเนี่ย เราจะต้องโดนค่าปรับตามกฎหมาย และหากขาดต่อภาษี สาม ปี ต้องนำรถไปตรวจสภาพใหม่ ทำให้เสียทั้งเวลาและค่าใช้จ่ายนะคะ สาม ประกันรถยนต์ภาคสมัครใจ คือประกันรถยนต์ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง สองบวก สามบวก และชั้นสาม ที่จะให้ความคุ้มครองครอบคลุมกว่าพรบ ทั้งค่ารักษาพยาบาลและค่าซ่อมรถ ซึ่งแต่ละประเภทเนี่ยจะมีความคุ้มครองที่แตกต่างกัน ถึงแม้ว่าประกันภาคสมัครใจหากไม่ทำเราไม่ผิดกฎหมาย แต่เราควรทำไว้นะคะ เพราะจะมีหมวดประกันตัวผู้ขับขี่ในคดีอาญา กรณีที่ผู้ขับขี่ขับไปชนคนตายหรือเกิดบาดเจ็บสาหัสนะคะ